คุณเคยถูกหลอกใช้ไหมครับ ผมเคย ตอนนั้นผมอยู่ป.1/3 เอาเงินไปโรงเรียนวันละ5 บาท มัดยังวงไว้ในช่องกางเกง ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ในกางเกงนักเรียนยังมีช่องใส่เหรียญอยู่หรือเปล่านะ มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนในห้องผม ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ผมจำหน้ามันได้ ถึงผ่านมาหลายปีแล้วแต่ภาพหน้ามันยังชัดเจน เหมือนเพิ่งเจอมันเมื่อวาน มันก็เดินเข้ามาหาผมแล้วบอกว่าวันนี้มันลืมเอาตังค์มา อยากกินขนมมาก แต่ซื้อไม่ได้ นายมีเท่าไหร่อ่ะ5 บาท ผมตอบ เราขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้คืน ใจหนึ่งผมก็คิดว่าถ้าให้ยืมก็ต้องไม่มีตังค์กินขนมแน่ๆเลย อีกใจหนึ่งก็คิดว่าไม่เป็นไร อดแค่วันเดียว เพื่อนร่วมห้องเรากำลังลำบาก สุดท้ายผมก็ให้ยืม มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมให้ใครยืมตังค์ มันก็รับปากอย่างดีว่าพรุ่งนี้จะเอามาคืน พอวันต่อมาผมก็เข้าไปทวงถามเงินที่ยืมไปเมื่อวาน แต่มันกลับบอกว่าไม่มี ฮะ บอกจะมาคืนวันนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ ผมคิดในใจ ไม่มีก็ไม่มีอ่ะผมก็ไม่ซักไซ้อะไรมาก รอดูพรุ่งนี้ ผมรอได้ พอพรุ่งนี้มาถึง ผมเข้าไปทวง มันก็บอกว่าไม่มี อ้าว และขนมที่ถืออยู่ในมือล่ะ ตูมตาม5 บาท ไปเอามาจากไหนอ่ะ ผมสงสัย แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากถาม เพราะเป็นคนขี้เกรงใจ วันต่อมาผมก็ไปทวงอีก ทีนี้มันก็บอกว่าเมื่อยไปหมดเลย เมื่อยบ่า เมื่อยไหล่ เมื่อยแขน เมื่อยขา นวดให้หน่อยสิ และจะคืนเงินให้ผมครั้งละบาท ไอตัวผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันคืนตังค์ได้นะ ถ้านี่เป็นวิธีที่จะทำให้มันคืนตังค์ผมมาได้ สรุปผมก็ไปนวดให้มัน นวดบ่า นวดไหล่ นวดแขน นวดขา ประมาณ5 นาที มันก็ควักเหรียญบาทมาจ่ายให้ผม เอาวะ เริ่มได้ตังค์คืนแล้ว ผมคิดอยู่แค่นั้น หวังว่าจะได้เงินทั้งหมดของผมคืน ถ้าทำไปเรื่อยๆแบบนี้อ้อตอนที่มันควัก มันแอบหันหลังไปควักด้วย ผมว่ามันมีหลายบาทในช่องเหรียญมันแน่ๆเลย วันต่อมา ผมก็ไปทวงมันอีก มันก็ให้ผมนวดอีก คราวนี้ผมนวดมันอย่างดี ครบทุกส่วน ให้มันรู้สึกพึงพอใจ มันจะได้คืนเงินผมไวๆแต่พอครบ5 นาทีแล้ว มันบอกว่า โอ้ยยังปวดอยู่เลยอะนวดต่อให้หน่อยดิ ผมก็นวดให้มันอีกสักพัก มีนวดขาด้วยบริการเสริม หมดเวลาพักเที่ยง พอดีได้มาอีกบาท ตอนนี้ผมได้คืนมา2 บาทแล้วเหลืออีก3 บาท พอวันที่3ของการนวด มีเพื่อนอีกคนเดินเข้ามาถามผมเพราะสงสัยว่าไปนวดให้มันทำไม เพราะไอเนี่ยมันนิสัยไม่ดี ผมที่กำลังนวดมันอยู่ ก็เล่าให้ฟังว่ามันยืมเงินผมไป5 บาท แล้วมันก็ให้นวด จากนั้นมันก็จะคืนเงินให้ผมครั้งละบาท เพื่อนคนนั้นก็อุทานออกมาต่อหน้าผมทันทีเลยว่า เฮ้อโดนมันหลอกใช้แล้ว ผมรีบตอบออกไปว่า ไม่เป็นไร นวดแค่นี้ผมสบายมาก ผมนี่ขี้เกรงใจเกรงใจ และก็ไม่ชอบให้ใครเสียหน้า และเพื่อนคนนั้นก็เดินไป วันที่ 4 ของการนวด คราวนี้มันให้ผมนวดจนหมดเวลาพักกลางวัน พอครูเดินเข้ามา ผมก็รีบทวงมัน มันบอกว่าไม่มี เอาไว้พรุ่งนี้นะ อ้าว ไงงั้นนะแล้วให้นวดอยู่ตั้งนาน วันที่ 5 ผมก็นวดให้มันเหมือนเดิม แต่คราวนี้นวดไปทวงไปจนหมดเวลาพักเที่ยง มันก็บอกไม่มี วันที่ 6 ผมไม่นวดละเพราะคิดว่านวดไปก็ไม่ได้ตังค์ จากนั้นผมก็เลิกทวง คำนวณแล้วผมขาดทุน เหมือนไปรับจ้างนวดมันเพื่อเงินที่มันต้องคืนผมด้วยซ้ำและก็ไม่ครบ 5 บาทอีก ผมได้เงินคืนมา 3 บาท มาจนถึงวันนี้พอผมมองย้อนกลับไป ผมในตอนนั้นก็ซื่อเกิน <laughs> คุณว่างั้นไหม ซื่อมันก็ดีแหละ แต่ถ้าเจอกับคนที่ตั้งใจจะหลอกเรา มันก็ไม่ดี ใช่ไหม มันทำให้ผมเข็ดกับการให้ยืมเงินมาก ไม่ให้ใครยืมเงินเลย อีกหลายปี จนถึงม.4 ที่ผมเพิ่งจะให้ใครยืมเงินอีกที แล้วคนนั้นก็คือ ไอ้เจ้านั่นเอง ที่ผมเคยเล่าให้ฟังตอนนั้นแล้วอ่ะจำได้ไหม เหตุการณ์นั้นฝังใจผมมาตลอดทำให้ผมมีอคติเรื่องเงิน ผมไม่ชอบทำงานเพื่อเงิน เพราะรู้สึกเหมือนโดนหลอกเหมือนตกเป็นทาสทำงานแลกเศษเงิน และยิ่งลบหนักไปอีก จนถึงขั้นที่คิดว่าเงินไม่สำคัญ เงินคือสิ่งชั่วร้าย ผมไม่ทำงานแลกเงิน แต่ผมจะทำให้ฟรี ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นปมในใจอันหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้อนาคตของผมลำบาก เมื่อ 2-3 ปีนี่เอง ที่ผมเพิ่งจะเริ่มมาแก้ มุมมองเรื่องเงินใหม่ พยายามบอกกับตัวเองว่า เงินมันสำคัญนะ เงินไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย คนที่ใช้เงินมาล่อต่างหากที่ชั่วร้าย ถ้ามันอยู่กับคนดี มันก็จะดี สามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ ผมพยายามบอกตัวเองอยู่เรื่อยๆ พร้อมกับเข้าใจว่า เงินแก้ปัญหาได้เกือบทุกอย่าง ส่วนการไม่มีเงิน แก้ปัญหาไม่ได้เกือบทุกอย่าง วันนี้อคติต่อเงินก็เลยลดลงไปเยอะ แต่ก็ยังไม่หมด เพราะว่ามันฝังรากลึกมานาน แต่ผมก็จะพยายามแก้ต่อไป แล้วคุณล่ะ เคยถูกหลอกใช้ไหมครับ หรือว่าเขาหลอกให้คุณทำเรื่องต่างๆ ที่เขาต้องการ แล้วสัญญาว่าจะยืมเงินที่คืน หรือว่าเขาเอาเงินมาล่อ เพื่อให้คุณทำอะไรบางอย่างให้ โดยที่คุณรู้สึกไม่เต็มใจไหมครับ บอกผมหน่อย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe ให้ตวัดนิ้วด้วยนะครับ รับชมเรื่องอื่นๆของตวัดนิ้วต่อ กดคลิปที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย